ทำไมกาแฟถึงเปรี้ยว
มันยังมีแบบหลายเปรี้ยวได้ด้วยนะ
เปรี้ยว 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 เปรี้ยวขึ้นเรื่อยๆ Coffee Major คุยเรื่องกาแฟเป็นพิเศษกับเด็กเนิร์ด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการ
Coffee Major
คุยเรื่องกาแฟเป็นพิเศษกับเด็กเนิร์ด
กับพี่ปุ๊กกับพี่กี้ลงคั่วกาแฟปรีดานะฮะอ่าวันนี้คุยเรื่องอะไรนะ
ทำไมกาแฟถึงเปรี้ยว
อ่ารู้ไหมทำไมกาแฟถึงเปรี้ยว
เพราะว่ามันมีกรดไง
อืม
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วความเปรี้ยวนะพี่ปุ๊กมันยังมีหลายเปรี้ยวได้ด้วยนะ
อืม
เปรี้ยวนี่มีหลายแบบ
เพราะว่าธรรมชาติเนาะของธรรมชาติมันก็จะมีองค์ประกอบทางเคมีหลากหลายกรดมีหลายตัว
อือฮึ
มันก็จะให้รสเปรี้ยวที่หลากหลายกันไป
อืม
สัมผัสที่มันไม่เหมือนกัน
อือฮึ
นะคะ
มันเกิดจากกรดหลายๆตัวนั่นแหละถ้ากรดแต่ละตัวกรดตัวนี้มี
อืม
character แบบนึงแบบแบบนึงแบบนึงมันก็เลยให้เปรี้ยวในหลายๆแบบใช่
แล้วก็กาแฟคั่วอ่อนมันมีกรดมาก มันก็เลยรู้สึกว่าเปรี้ยวมาก
ทีนี้มารู้จักชื่อดีกว่ารู้จักชื่อกรดตัวที่น่าสนใจน่าสนใจเจอกันบ่อยๆในผลไม้และในกาแฟด้วย
ค่ะ
ตัวแรกเลยไหม citric acid เป็นไง
กรดส้มมะนาว
อืม
มันจะรู้สึกสว่าง เปรี้ยว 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 เปรี้ยวขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อ่าฮะ
รู้สึก bright รู้สึกสดชื่น
เหมือนเจอในมะนาว
ใช่
โอเค
เปรี้ยวปิ๊ด
ตัวต่อมา
อืม
lactic acid
lactic acid เราจะเจอในโยเกิร์ต
อืม
สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันจะเปรี้ยวนุ่ม ก็คือเปรี้ยวแล้วก็ค่อยๆลดระดับลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืมอันนี้แลคติกเหมือนกินโยเกิร์ต
อืม เหมือนกินโยเกิร์ตค่ะ
เอาตัวถัดมา malic acid
malic acid เป็นกรดที่พบในแอปเปิลเขียวชัดๆแอปเปิลเขียวองุ่นพวกนี้
อือฮึ อือฮึ feeling character กินแล้วเป็นไง
กินแล้วมันจะแบบเหมือนจะหาย แต่แล้วมันก็กลับมา
พอจิบปั๊บมันค่อยๆลงก่อนว่างั้น
ค่อยๆลงก่อนแล้วก็กลับมาเปรี้ยวขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
เราก็จะรู้สึกเหมือนมันสว่าง มันสดชื่นเหมือนกันค่ะ
มันหลุบไปนิดนึงแล้วมันค่อยสว่างขึ้น
อ่า ใช่แล้ว
ตัวต่อมาอืม
อืม
tartaric acid
tartaric acid เป็นกรดที่พบได้ในมะขามนะคะลักษณะของความเปรี้ยวของเขาจะเป็นเปรี้ยวขึ้น
อือหือ
เปรี้ยวขึ้น เปรี้ยวขึ้นขึ้น
ตุ๊ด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 
แล้วก็ค่อยๆลดลง
ตุ๊ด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 ต้องทำมือขนาดนั้น
ค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยรู้สึกเหมือนว่า tartaric เนี่ยมันจะเป็นกรดที่เหมือนสว่างแต่ก็นุ่ม
อือหือ
อืม
ทีนี้มันยังมีอีกตัวหนึ่งอ่ะที่จะว่าไปก็เจอกันบ่อยนะ
อือหือ
ชื่อ acetic acid เป็นยังไง
น้ำส้มสายชู
อืมอ่ะบอกน้ำส้มสายชูทำไมต้องถอนหายใจขนาดนั้นแม
<chuckles> เพราะว่าจริงๆอ่ะในในผลไม้หรือในเครื่องดื่มเราไม่
่
expect ที่จะเจอน้ำส้มสายชูลักษณะของความเปรี้ยวน้ำส้มสายชูก็คือเปรี้ยวทื่อๆ
อืม อืม
ไปเรื่อย
มันไม่อร่อย
ๆ มีกลิ่นด้วย
เออมันมักจะมีกลิ่นแบบเหมือน
มันมีกลิ่นที่ไม่ไม่ชอบอ่ะ
สาบๆหน่อยเนาะ
อ่าสาบๆนิดนึงจริงๆกาแฟ
อืมสาบๆฉุน
acetic acid มันมีได้ในกาแฟนะคะแต่ว่ามันจะมีแค่ปริมาณน้อยๆแค่ให้เสริมรสเปรี้ยว
ๆอือหือ อือหือ อือหือ
ซึ่งถ้ามันมีเสริมกับกรดตัวอื่นๆเนี่ยมันก็จะส่งเสริมให้ความเปรี้ยวเนี่ยมันสว่างมันชัดเจนขึ้นแต่ถ้ามันมีกรดอะซิติกอย่างเดียวแล้วกรดอื่นมันไม่มีแล้วมันชัดเจนมากๆมันมักจะมาพร้อมกับกลิ่นของกรดน้ำส้ม
อือหือ อืม อือหือ อือหือ
ซึ่งมันก็จะแสดงถึงขั้นตอนความผิดพลาดในการทำ process ใดๆมา
เช่นมันอาจจะแบบ over ferment
ใช่ค่ะ over ferment ก็คือหมักนานเกินไป
อืม
หมักรุนแรงเกินไป
อือหือ
หมักเกิน
ก็เลยเหมือนของที่มันจะเสีย
มันจะเสีย มันกำลังจะบูดจะเน่าละ
มันจะมีกรดดีกับกรดไม่ดีละ
ใช่ มันก็จะทำให้เราแยกได้ว่ากาแฟเนี่ย
อ่าฮะ
อันนี้คือกาแฟดี หรืออันเนี้ยเป็นกาแฟไม่ดี
อืมก็เรียกว่าเปรี้ยวดีกับเปรี้ยวไม่ดี
ใช่แล้วซึ่งคนทานก็จะแยกได้นะคะว่า
อ่าฮะ
เออ อันไหนที่เปรี้ยวแล้วรู้สึกดี รู้สึกชอบกับมัน
อืม
เราก็จะกินกับมันได้เรื่อยๆ
อือฮึ
อันเนี้ยก็เป็นเปรี้ยวที่ดีนะคะ แต่ถ้าอันไหนกินแล้วรู้สึกว่า
อือฮึ
อ่ะ พอก่อน กินต่อไม่ไหวอ่า
อืม
อันเนี้ยก็จะ indicate ว่าร่างกายเราไม่รับละกับเปรี้ยวนั้นนะคะ
ซึ่งพี่มองว่าไอ้เปรี้ยวดีมันมักจะสัมพันธ์กับความรู้สึกความเป็นผลไม้
อือฮึ
และเป็นผลไม้ที่สดด้วยนะแต่ถ้าเปรี้ยวไม่ดีมันจะรู้สึกถึงอาจจะเป็นผลไม้แต่มันเป็นผลไม้ที่มันเกินสดอะมันมันจะเสียแล้วอะหรือมันเสียแล้วเราจะรู้สึกว่ามันมีทั้งกลิ่นมาประกอบกันด้วยไงนอกจากรสอะทั้งรสทั้งกลิ่นมันก็จะมาพร้อมกันนะเนาะ
ค่ะ มันไม่สดอืมมันใกล้เสียอืมใช่ ค่ะ อืม
ไอ้กลิ่นที่มันเป็นสดชื่นก็จะมาพร้อมกับเปรี้ยวสดชื่นแต่ถ้ากลิ่นมันรู้สึกไม่ค่อยดีมันมาพร้อมกับเปรี้ยวไม่ค่อยดีมันเหมือนของบูดของเสียแล้วมันใช้เป็นจุดแยกได้นะว่าเนี่ยคือเปรี้ยวดีหรือเปรี้ยวไม่ดี
ใช่แล้วก็มันก็จะทำให้เรา
อืม
enjoy กับกาแฟได้มากขึ้นด้วย
อือหือ
อืม โอเค
เอาล่ะถ้าเจอเปรี้ยวแหลมเปรี้ยวรุนแรงมีกลิ่นก็แปลว่าเปรี้ยวไม่ค่อยดีอาจจะเป็นกรดที่ไม่ค่อยดีหรือแบบว่ามีปริมาณของกรดไม่ดีเยอะเกินไปอ่าหรือถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเปรี้ยวสดชื่นเปรี้ยวละมุนก็เป็นของดีแล้วล่ะอืม
โอเคค่ะ อันนี้น่าจะเคลียร์กันขึ้นนะคะ สำหรับนักดื่มกาแฟหน้าใหม่
อืมโอเคเรื่องกรดนะฮะนี่ที่เฉพาะกรดเรื่องความเปรี้ยวนะแต่ถ้าพูดถึงกรดเนี่ยมันสามารถไปสร้างความขมหรือความฝาดได้อีกนะยังไม่พูดถึงขมกับฝาดนะ
อืม อ่าใช่ละ
อืม
งั้นก็ไว้ อี พี หน้าดีกว่า
ไว้โอกาสหน้ามาคุยกันฮะใครสนใจอยากให้คุยเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับพร้อมจะตอบหรือว่าเอาไปทำเป็นคอนเทนต์ต่อไปได้นะครับกับรายการ
ค่ะ ค่ะ
Coffee Major
คุยเรื่องกาแฟเป็นพิเศษกับเด็กเนิร์ด
พี่ปุ๊กพี่กี้หลงคั่วกาแฟปรีดานะครับ
ให้กำลังใจเราด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย